เป็นธนาคารที่ให้มากกว่าคำว่าธนาคารโอ้ my god คือมันจะหรูหราหมาเห่าฮงฮอะไรขนาดนี oh ้ไม่รู้เนี่ยสุดปังกว่าเยอะเลยค่ะมันฟรีฟรีฟรสวัสดีทุกคนนะคะก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกณฑ์ิลปราสตร์59นั่นเองซึ่งเกณฑนะคะพาทุกคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูร์รังริสี วันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูธนาคารกรุงเทพสาขาธรรมศาสตร์ศูนทรสินนั่นเองที่เขาว่ากันว่าเป็นธนาคารที่ให้มากกว่าคําว่าธนาคารสงสัยปะว่ามันคืออะไรธนาคารที่ให้มากกว่าธนาคารสงสัยแล้วเหมือนกันอย่างนี้ต้องลองเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะเปเลยโอ้ oh my god <c oughs> คือมันจะรหรูหรามาเห่าห้อง <c oughs> ขนาดนี้มาด้เนี่ยนะจะบอกทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาถึงตัวธนาคารแล้วนะคะจะบอกว่า mood and tone ของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลยจากการที่เขาเน้นใช้เฟอร์นิเจอร์นะคะที่มีความเป็นมินิมอลมากขึ้นและที่สําคัญคือเน้นใช้โทนสีขาวเพื่อทําให้ตัวธนาคารน่ะดูปโปร่งและโล่งมากขึ้นอีกทั้งใช้กระจกเยอะขึ้นนั่นเองแสงลอดผ่านเข้ามาใช่ไหมถ้าเทียบกับรูปแบบเก่าอะ่ะอันนี้อันใหม่อะ่ะสุดปังกว่าเยอะเลยค่ะ และที่สําคัญทุกคนคือจะบอกว่าเขาก็มีจอดิจิตอลด้วยซึ่งจอเนี้ยจะใช้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆแถมยังสามารถสแกน QR code ได้ด้วยซึ่ง QR code เนี้ยจะพาเราไปที่แอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆได้อย่างง่ายดายค่ะและมาถึงจุดต่อไปนะคะก็คือเคาน์เตอร์สําหรับการทรําธุรกรรมฝากถอนโอนจ่ายนั่นเอง จุดเด่นของตรงนี้เนี่ยคือการที่เขานำเคาน์เตอร์สูงแบบเก่าออกไปแทนที่ด้วยเคาน์เตอร์ที่ถูกลดระดับลงเพื่อสร้างความเป็นกันเองมากขึ้นระหว่างคนที่มาทำธุรกรรมกับพี่พนักงานนั่นเองค่ะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากรอคอยเขาก็มีจุดเซลฟ์เซอร์วิสนะคะอยู่ข้างธนาคารโดยที่จะมีตู้ ATM ทั้งหมด2ตู้เครื่องฝากเงิน1ตู้แล้วก็เครื่องปรับสมุด1ตู้นั่นเองค่ะ และที่สําคัญคือเขาอ่ะมีการทําทางลาดข้างหน้าสาขาด้วยเพื่อรองรับการใช้รถวิลแชร์นั่นเองค่ะทุกคนและห้องต่อไปค่ะก็คือห้องที่ให้คําปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนนั่นเองไม่ว่าจะอยากลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนต่างๆนะคะเราก็มีพี่เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการลงทุนรอให้คําปรึกษาทุกคนอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศรรึกษาหรือบุคลากรน,นั่นเองนะคะนี่เขากําลังให้คําปรึกษากันอยู่จ้า เห็นว่าพี่นายก็ยืนนานกันไปแล้วนะเราวเขาไปนั่งพูดคุยกันดีกว่าไหมคะ,ะจะไม่ห้ามเลยใช่ไหมคือไม่มีใครห้ามเลยใช่ไหมห้ามแต่อย่งนีแะพี่นายเรากินตรงนี้แปปนึงนะคะเดี๋ยวเขาไปทำงานโอเค <c oughs> <c oughs> okay, ทุกคนเรามาต่อกันที่ห้องนี้ดีกว่าซึ่งถือว่าเป็น ไฮไลท์ของสาขานี้เลยทีเดียวนะคะก็คือห้องสตูดิโอห้องนี้เนี่ยถือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เขาทําขึ้นมาให้นักศึกษาเนี่ยสามารถทํากิจกรรมได้มากมายไม่ว่าจะเป็นใช้ห้องเพื่อเป็นสตูดิโอถ่ายภาพไลฟ์สดหรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะคะและที่สําคัญคือเขาอะมีอุปกรณ์ให้เรายืมด้วยตั้งแต่กล้องขาตั้งกล้องเซตไฟประกอบฉากนะคะสําหรับใครที่อยากมายืมอะต้องบอกเลยว่ามัน ฟรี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 ฟร,ฟรีแต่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 แตแตสำหรับใครนะคะที่อยากมายิมก็สามารถเข้ามาติดต่อพี่พนักงานได้เลยค่ะ และในห้องถัดมานะคะก็คือ co-working space นั่นเองซึ่งพื้นที่ห้องนี้เนี่ยนักศึกษาสามารถมาใช้ในการอ่านหนังสือประชุมหรือว่าทำกิจกรรมขนาดย่อมได้นั่นเองค่ะแต่ที่สำคัญคือเรายังสามารถเชื่อมต่อทั้งสองห้องนี้เข้าด้วยกันให้ได้ห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับคนที่มีจานวนมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะยังก็ต้องขอขอบคุณธนาคารกรุงเทพสาขาธรรมศาสตร,ร์ลังสิตนะคะที่พาเก็นเนี่ยมาเปิดประสบการณ์กับธนาคารที่เป็นมากกว่าธนาคารนั่นเองค่ะแต่สำหรับใครที่ได้ดูแล้วนะคะอย่าลืมมาใช้บริการที่สาขาน,นี้เยอะๆนะคะยังไงไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ